หนู
เอาเอาเถอะเอามือ
<laughs> เพราะอะไรหนูรู้ที่พี่บอยมองหน้าหนูเพราะหนูเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายกับเบลล่ารานีจริงๆในบางวันตื่นขึ้นมารู้สึกเฮ้ยทำไมเหมือนเบลล่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ก็แล้วเอาเหอะแล้วแต่จะคิด ฝันฝันทุกวันเนี่ยเรา
<laughs> อ่ะแต่ว่าเบลล่าเขาก็มีข่าวแรงมากเลยนะ
อย่ามานมไม่อย่ามาโน
<laughs> ข่าวแรงเพราะว่าเจอข้อหามือที่สามไง
เอาอีกแล้ว
ใช่แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็มีเนี่ย
ช่วงก่อน
มีปัญหามือที่สามกับพี่อ้ำใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดก็มีเมาแฮงเข้ากองถ่ายอย่างงี้
อืม อืม
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ทำให้ยอดขายของเขาไม่ดีอย่างงี้
แรงแรงแรง
แรงหมดเลยอะล่าสุดค่ะโดนไปอีกหนึ่งข้อหานะคะนั่นคือเป็นนางเอกที่เข้าถึงยากไม่รู้ไอ้คำว่ายากนี่คือยากยังไงนะก็ตามข่าวเขาบอกมาแบบนี้นั่นเองนะคะไปเจอตัวตัวก็ต้องถามน้องเขาสักหน่อยว่าเจอข้อหาแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแต่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆเหมือนกันนะคะก็คือน้องเขาเนี่ยกำลังจะเรียนต่อโทนั่นเองงานเยอะแบบนี้แบ่งเวลายังไงคะแล้วก็เรื่องเรียนเนี่ยคือเรียนมีผลกับการเรียนหรือเปล่าสำหรับงานก็เยอะแล้วก็ต้องแบ่งเวลาไปเรียนด้วยแล้วก็ประเด็นเบาๆ
ตั้งใจจะเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่าแบบพอดีแบบคิวอะไรพวกนี้มันแบบเพิ่งได้ด้วยค่ะ รีบเรียนก่อนหมดไฟ
เป็นยังไงบ้างคะพอเราไปเรียนแล้ว
โหยากเหมือนกันค่ะ ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆอะค่ะคราวนี้
กลัวเรื่องเรียนจะส่งผลกระทบกับงานไหมคะเบลล่า
ไม่กลัวค่ะ กลัวงานกระทบเรียนมากกว่า เพราะว่าเพราะว่าเออมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ มันมีแบบ take home ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นคือแบบ เรียนเรียนมันกินเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็คือแจ้งช่องไปว่าว่าเออเราเรียนโทอยู่อะไรอย่างงี้ ช่องก็แบบช่วยจัดพวกคิวละครให้ค่ะ
เบลล่าค่ะอย่างล่าสุดมีข่าวมาว่าเป็นมีนางเอกมอไอ้นางเอกบอแบบที่วีนขึ้นเขาก็เลยมองว่าเป็นเราเป็นไงบ้างคะ
ไม่น่าใช่มั้งไม่ยังไม่ได้ยินข่าวนี้เลยอะค่ะ
นี่เพิ่งออกมาใหม่เลยค่ะคือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเข้าถึงยากคนนึงก็เลยคิดว่าเป็นเราหรือเปล่า
อืม ไม่หรอกเราเราจะไปวีนที่ไหนได้ เราก็ทำงานของเราปกติเนี่ยแหละค่ะ
ซีเรียสไหมคะพอตกเป็นข่าวแบบนี้แล้ว
ไม่ซีเรียสค่ะเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นเราค่ะ
เราก็เข้าถึงง่ายปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
คืออย่างนี้จะบอกให้ว่ามีดาราหลายๆคนเนี่ยนะฮะพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะฮะว่าการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยก็ได้ดีเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องแต้วนะฮะจบเกียรตินิยมนะคุณจุฬาลงกรณ์นะฮะณเดชน์เองก็จบเกียรตินิยม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช
มิวนิษฐาชมพู่อริยาแอฟทักษอรล้วนจบเกียรตินิยมทั้งสิ้น
่ ใช่บางคนก็เรียนทั้งตรีแล้วก็ต่อโทก็มีด้วยเหมือ้นกัน
นะฮะ โอ บางคนก็ต่อเอกกันไป
อืม
นะฮะอ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นการปิดตำนานคู่รักเด็กแนวไปแล้วเรียบร้อยสำหรับคุณไอด้าไอราดาและนักร้องคุณเอมมี่ชัยมรนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องมีราวกันจนกลายเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะล่าสุด
ค่ะ
ไปเจอไอด้าครับก็ต้องไปถามหน่อยว่าตอนนี้ได้คุยกับเอมมี่บ้างหรือยังนะฮะจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลายๆคนเป็นห่วงไงเพราะว่าไอด้าเองก็จะเลี้ยงลูกคนเดียวหรือว่าจะเป็น
อืม
single mom ได้ไหมเพราะไอด้าเนี่ยต้องรับภาระคนเดียวแล้วก็ต้องมีแผนทำอะไรไว้บ้างต้องไปถามกันนะฮะและที่สำคัญที่สุดคือมีคนห่วงมากกลัวน้องลาลาเบลเนี่ยจะมีปัญหาตอนโตหรือเปล่าที่พ่อแม่แยกทางกันนะฮะก็ต้องไปถามคุณไอด้ากันนะครับ
ค่ะ อืม เด็กแนวเด็กแนว
อ่ะ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็โอเคค่ะ ก็ดีขึ้น มันเหมือนว่าเรา มันผ่านช่วงแรกที่ที่ร้อนๆมาแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็เย็นแล้วค่ะ
ค่ะน้องน้องเป็นไงบ้างคะตอนนี้
น้องก็สบายดี วันนี้ก็มาช่วยขายของที่งานค่ะ
ก็เป็น single mom ลำบากไหมเหนื่อยไหมเอ่ยตอนนี้
ไม่ไม่ลำบาก <laughs> ไม่เหนื่อยเพราะว่าเอาจริงๆเราก็เป็นมาตั้งแต่แรกแล้วไงเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันลำบากหรือว่ามันเหนื่อยกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะด้วยชินแล้วแล้วเราก็ happy ดี
ต้องอธิบายในส่วนที่แบบเออถึงคุณพ่อยังไงบ้างเอาพอพูดได้
ก็จริงๆก็หลังจากนั้นที่มีเรื่องก็มีการได้คุยกันแหละ เราก็เข้าใจว่าเขา เขาอาจจะตอนนี้อาจจะรู้สึกผิดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า อย่างที่บอกว่าในเรื่องส่วนตัวคงไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกัน แต่ว่าในเรื่องของลูกเนี่ยโอเคเราเรายินดีให้คุณเข้ามาดูแลลูก ให้คุณเข้ามาเป็น
ให้มาเจอลูกบ้าง
ก็เป็นพ่อของเขามาเจอลูกแล้วก็ เราสามารถเจอเขาได้เราสามารถเป็นเพื่อนได้อะค่ะก็คุยกันได้ ถ้าเกิดว่าคนเราจะกลับตัวได้จริงๆอะ เวลาจะพิสูจน์เขาเองเขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น กระทำเลยเดี๋ยวเราคงรับรู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากลัวน้องมีปัญหาหรือถามหาพ่ออย่างเงี้ย
ไม่ไม่กลัวเพราะว่าเขาถามหาเราก็ให้โทรหาเลยเราก็โทรหาให้เลย หรือเขาอยากเจอก็มาเจอได้เลย ตอนนี้ก็เลยไม่ไม่ได้รู้สึกตรงนั้นเรารู้สึกว่า เด็กยุคใหม่เข้าใจนะ เพราะอย่างน้อยยังไงพ่อกับแม่ก็รักเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืมนี่คือฝั่งคุณคุณไอด้าเองนะคะ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะพี่บอยคุณผู้ชม มีแบบแฟนคลับเขาเข้าไปคอมเมนต์ในหน้าเพจของ The Bottom Blues ของคุณแอมมี่นี่แหละ ก็เขียนประมาณว่าลูกสาวโตคงจะเกลียดพ่อน่าดูมั้ง ก็เลยมีการตอบโต้กันนั่นเองนะคะ ที่ข้อความค่อนข้างข้อความด้านล่างเนี่ยค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
บานาน่า
โบ๊ท <laughs> เติมทำไม
เออก็ก็มีเป็นใน ไอ จี แหละ ใครจะโพสอะไรก็ได้นะ
เออ ใช่ ก็อ่ะเอาไว้ไงก็ใจเย็นๆหน่อยละกัน
เอาเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกัน ก็ลองดูว่าทำยังไงได้ดีที่สุดในชีวิตนะครับเอาช่วงหน้าไอช่วงนี้แหละฮะรักดอกจึงหยอกเล่นจะเป็นคิวใครไปดูกันนะครับ
ค่ะ อืม
รักดอกจึงหยอกเล่น
สวัสดีครับแป๊บแป๊บก็วันจันทร์กันอีกแล้ว ไวไวเหลือเกิน ภารกิจรักดอกของเราในวันนี้ ก็เลยจะพาผู้ชมสาวๆ ไปดูซีนหนุ่มซุปตาร์ที่กำลังฟิตซ้อมคอนเสิร์ตอย่างขมักเขม้น
ที่ teaser ปล่อยออกมาว่าพี่โอแรปอย่างเดียวแล้ววันจริงแรปอย่างเดียวปะคะ
โอ้ยโหยิ่งกว่าแรป
เขาเรียกโอ้เสียงแก้วอ่ะเขาเรียกโอ้เสียงแก้วอ่ะ ครับผม แก้วแตกครับ
ไปเพลงประจำตัวเพลงจัดไป
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า แต่เพลงนี้ไม่มีนะ ลองลองให้ฟังเฉยๆ
ไม่ธรรมดาบอกเลยครับงานนี้แต่แหม่แหม่แหม่เมื่อสี่คนอยู่รวมกันแบบนี้ก็แท็กทีมขายของกันดีดี
ขายหมอนก่อนนะฮะ
นี่ฮะกลับบ้านนอนไม่หลับจริง
ๆเพราะมี
หมอน
จะนอนได้ยังไงนะณเดชน์เขายิ้มอยู่อย่างนี้ แล้วดูพี่เคนซะก่อนโอ้โหเว้ย แล้วพี่โอไม่มี โอ้ใบใหญ่ด้วยโอ้โหใบใหญ่ ทั้งหมดนี้เราขายครับ
เมื่อกี้เรียกว่าลีลาการขายแบบเด็กๆคราวนี้มาเจอตัวแม่อย่างสาวอ้ำพัชราภางานสวยก็ต้องมีงานขายก็ต้องมา
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะขอนิดนึงนะคะอย่าตัดช็อตนี้ใช่นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ค่ะฝากแล้วก็จะลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝากแล้วลงนะคะขายของไม่เก่งหรอกค่ะแต่มาซื้อไว้ก่อน
แหม่แหม่แหม่ ขายของไม่เก่งจริงๆด้วยไม่ว่านักข่าวจะคอยอินเสิร์ตมุมไหนก็จะไม่เห็นผลิตภัณฑ์เลยสักนิดเดียว
ลงแชร์ลงแชร์เออไปคุยกันได้เลย
เวลาหมดหมดเวลาลงซะแล้วครับแต่คราวหน้าเราจะไปป่วนใครต่อห้ามพลาดแต่ต้องไม่โกรธเพราะรักดอกจึงยอกเล่น
ปรึกษาคนขายของเก่งๆบ้างแล้วเราอะ
ปรึกษาใครคะ
ก็ไม่รู้ว่าคนขายของทุกคนเราต้องไป
ต้องไปพูดคุยกับเขา
พูดคุยกับเขาเพราะว่าเราขายของไม่เก่ง
อืมแต่ลงตลอดเลยเนี่ยนะห้านาทีห้านาทีลงโอ้โหไม่กดไลค์ก็มีการวีนด้วย
เอานะเป็นสื่อเดียวที่เรามี ช่วงหน้าฮะรอยไทยไอเดียครับเป็นข้าวผัดเขียวหวานปลาสลิดกรอบกรอบกรอบอร่อยอร่อยอร่อยที่สุดในโลกครับผมเมนูยาวๆ